ทุกคนเร็วๆทำไมหัวฟูขนาดนี้ทุกคนเร็วๆ everything เร็วๆ ไม่เผ็ดมากครับเผ็ดกลางครับห้าสี่สามสองหนึ่งแปดสิบแปดบาทเปิดไปปั๊บปุ้งจะต้องมีหนึ่งใบแน่นอน เฉพาะวันนี้วันเดียวที่ผมในไลฟ์เท่านั้นนะฮะซื้อหน้าตะกร้าก็ไม่มีไป คนดูไปไหนหมดอ่ะ คนดูไปไหนหมดธรรมดาคนดูผมเยอะกว่านี้เยอะเลยนะแสดงว่าผู้โชคดีเนี่ยอยู่เฉพาะในนี้เท่านั้น เปิดแล้วอยู่ได้กี่วันโอ้โห อยู่ได้เป็น ไม่ต้องแช่ตู้เย็นหรืออยากแช่ก็ได้นะอยู่ได้เป็นเดือนครับ เร็วไปเร็วๆห้าสี่สามสองหนึ่งครับ วันที่สิบห้าบอสอะไรโอ้โหต้องไปดูตอนนั้นผมพูดหรือเปล่าวะถ้าพูดก็มีครับ สั่งแล้วไป สั่งวันนี้มีแน่นอนครับทุกกระปุกมีแน่ๆไป เหลือสิบเจ็ดกระปุกแล้วไป ไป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 เดี๋ยวเงินหมด เอาไปอีกสิบเจ็ดกระปุกพอ ไปใครสั่งตอนนี้ขอได้ห้องเทาห้าสี่สามสองหนึ่งกดตะกร้าครับใครกดตอนนี้ขอให้ได้ห้องเป็นแบบนี้เลย ไป ไปเร็วๆรีบกดแล้วชำระนะครับไปทางก็ได้ไป ไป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  ไปครับไปไป last minute แล้ว last minute แล้วเร็วเหลือสิบห้ากระปุกแล้ว ทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมทำไมคนมันเหลือแค่หกร้อยแปดคนล่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคนไทยฝากกดติดตามด้วยขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยไป บอสเอาด้ายแดงลายเชลมาแจกด้วยนะคะได้ครับสั่งแล้วค่ะบอสได้ครับใครสั่งแล้วขอให้เฮงๆนะครับขอให้ได้หนึ่งพัน สั่งแล้วบอสสองกระปุก ได้ครับขอขอให้ได้หนึ่งพันใบหนึ่งยี่สิบใบหนึ่งแล้วกันโอเคคุณจี้นะจ๊ะไปเอาอีกสองกระปุกครับ ใครอีกอะ โอ้ยเร็ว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  Yes, not um uh twelve coming back. Uh, yeah, thank you. เร็วทุกคน เร็วเร็วเดี๋ยวโชคทุกคนจะหายไปนะเพราะมันไม่มีแล้ว เร็วๆทุกคนเร่งมือนิดนึงเขาบอกอีกห้านาทีผมต้องไปแล้วเร็วทุกคน หนูกินหมดในวันเดียวหนึ่งกระปุกเอาเร็วรีบสั่งเลยห้ากระปุก รีบสั่งเลยห้ากระปุกคุณ คนน้อยดีแล้วทำให้เราอ่ะได้ห้องเทาปะเปิดปั๊บขอให้ได้ห้องเทาห้อง หรือไม่ก็ม่วงก็ได้อะแดงก็ยังดี ทุกคนมีหมด หนึ่งห้องปะเขียวก็ยังแจ่ม เขียวก็ยังแจ่มเร็วทุกคน คนละสามกระปุกจะได้ส่งฟรีไม่ต้องไปหาคูปองปะ ได้อะไรบ้างก็ได้น้ำพริกนี่แหละแล้วก็ ฝาก หนึ่ง ฝากแบงค์ไปใบหนึ่งทุกกระป๋องเหน็บไว้อย่างนี้ แบงค์อะไรไปหาเอา แบงค์ในประเทศไทยมันก็มีไม่กี่แบงค์ไป ได้ทุกกระปุกด้วยไปลุ้นมันมันหนุกหนุกวันนี้วันเดียวแล้วนะพอแล้วนะ พรุ่งนี้จะไปเรื่องอื่นแล้วนะโอเคใครไม่เข้ามาอดแล้วคนไปไหนกันหมดล่ะ แชร์ให้หน่อยเร็วทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยเร็ว เหลือสิบสองกระปุกแล้ว สิบสองกระปุกแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วเหลือสิบสองกระปุกสุดท้ายแล้วใครไม่ชำระคือหมดห้องอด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 ห้อง สิบสองกระปุกสุดท้าย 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 เริ่ม คนดูไปไหนหมด ไปทางก็ได้ห้องนะครับ ไปทางก็ได้ห้องแล้ว เป็นวันแรกที่เปิดปลายทางให้ จัดไปเลยคนสี่ห้ากระปุกอะไรหรือมั้งน้ำพริกมันอร่อยอยู่แล้วแปดสิบแปดบาทแกคงต้องซื้ออยู่แล้ว ซื้อใครก็แปดสิบแปด ที่ปักหมุดอยู่นะครับ แต่ซื้อกับผมอะการันตีเหลือหกสิบแปดอะ จ่ายแปดสิบแปดยังไงก็เหลือหกสิบแปดสูงสุด ที่เหลือคือ รับประทานโดยไม่ต้องจ่ายเงินแถมได้เงิน แล้ว อืม แบงค์จะอยู่ในตำแหน่งนี้ทุกกระปุกนะเปิดไปแล้วต้องโห้งนะอืม ไป แล้ว อยู่อินเดียครับป้า เหลือสิบกระปุกแล้วเร็ว แล้ว โอกาสดีที่สุดแล้วเร็ว เร็ว อือหือ เหลือเก้ากระปุกแล้วเร็ว จะทำไหมจะทำไหม เร็วกดแล้วชำระด้วยนะหรือไม่ก็ไปทางแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่งกดตะกร้าครับ เอาตรงนี้ มันมีกระดังห้องก่อน ตะกร้าที่ผมปักหมุดตะกร้าเดียวต้องเขียนว่าห้องนะ เปิดมาเจอทุกกระปุกครับ เออ คุณเนย สามกระปุกไปเลยครับ สองกระปุกถึงส่งฟรีแต่ถ้าหนึ่งกระปุกต้องออกไปหน้าโปรไฟล์ ไปเอาคูปองส่งฟรีลงมาก่อน ได้ทุกกระปุกขาไป เร็วๆไปทางก็ได้เร็วๆโอกาสพิเศษใครจะไปทางไปทางเร็วๆ เหลือหกกระปุกแล้วป่ะ ประเด็นคือผมต้องลงไลฟ์ ประเด็นคือผมต้องลงไลฟ์ เหลือหกกระปุกสุดท้ายทุกคน เร็ว เร็ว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 ทุกคนทุกคนไม่ชำระบานเลยอ่ะทำไมไม่ยอมชำระอ่ะ เร็วๆทุกคนรีบไปกดครั้งสุดท้ายใครกดครั้งสุดท้ายขอให้โห้งเป็นแบงค์พันไป ห้าสี่สามสองหนึ่งไปกด กดอีกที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 กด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  กดพร้อมกันเร็วขอให้โชคดีทุกคนนะคนอย่าเยอะดีแล้ว โอกาสได้เป็นของเรา ถ้าคนดูเข้ามา สองพัน ตายแน่ๆไปเร็ว เร็ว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  เหลือหกกระปุกแล้วครับเร็ว เหลือหกกระปุกสุดท้ายห้าสี่สามสองสั่งแล้วสี่กระปุกคนละสี่กระปุกเลยขอบคุณนะครับเพราะอะไรรู้ไหม ทุกกระปุกมีแบงค์อยู่หมด เราไม่เอาอ่ะผมก็ไม่เข้าใจ จ่ายไปทาง คุณ กะ กองน้อยอะไรเนี่ยกระรอกน้อย ทำมาแล้วหกกระปุก ใช่มันคือแบบที่สุดแล้วคุณพงษ์ผู้รีวิวเอาไปอีกห้ากระปุกคุณพงษ์เพิ่ม นี่มันคือที่สุดแล้วว่า ยังไงคุณต้องได้แบงค์หนึ่งใบอ่ะเปิดไปก็ต้องเจอมันสนุกอ่ะ หนึ่งสนุกสองมี energy สามมีพลังงานสี่ได้แน่ ต่อให้ได้ยี่สิบก็ทำให้น้ำพริกแปดสิบแปดที่ทุกคนต้องซื้อคุณของคุณเหลือของคุณเหลือหกสิบแปด อร่อยมากคุณโพล่งเพิ่มเร็ว แล้วถ้าคุณได้แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันจบ เปิดมาขอให้โห้งแบบนี้หนึ่งสองมันจะมี bubble wrap อย่างดีนะฮะไม่มีใครเห็นแล้วอยู่ในกล่องอีก เปิดกล่องเปิด bubble แล้วเปิดดูป้องโห้ง ไปกดเร็วๆ หมดเวลา ไปทางมีครับเหลือสี่กระปุกละ เหลือสี่กระปุกแล้วเร็วๆ เร็ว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 ไม่ชำระเลยไปทางก็มี ไปชำระด้วยทุกคนกดเอามันอย่างเดียวเลยเหรอ ไปเร็วๆห้าสี่สามสองหนึ่งเร็วเฉพาะวันนี้นะพรุ่งนี้ไม่ทำแล้วนะพรุ่งนี้ทำอย่างอื่นแล้วนะ พรุ่งนี้ไปทำอย่างอื่นแล้วนะ ยังไงก็คุ้มถูก คือผมมาเป็นคนที่แบบง่ายๆที่สุดแล้วหาอะไรที่มันแบบไม่ต้องเสี่ยงอ่ะทุกคนต้องได้อ่ะเออ ทุกคนต้องได้แล้วก็ไม่ได้บวกค่าสินค้าขึ้น แล้วก็ไม่ได้เอาสินค้าเฉพาะมาขายเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดถึงเอามาขายในราคาปกติ แล้วก็ใส่ลงไปเพิ่มให้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเร็วเหลือสามกระปุกสุดท้าย ไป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 เตรียมตัวลงโอ้ยนี่มันกี่โอ้ยเร็ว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 หมดเวลาแล้วทุกคน ที่นี่มันสิบโมงจะครึ่งแล้วเร็วทุกคน เร็วใครไม่ได้รอบนี้คือคน ดวงพลาด เร็ว อร่อยแซ่บไม่เผ็ดมาก เอาเก็บไว้กินได้หกเดือนไปทุกคน ทุกคน everybody ต้องโห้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 ง ทุกคนโห้งตอนนี้ก่อนเร็ว ใครโห้งตอนนี้ขอให้ได้เฮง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 ห้าร้อยคนห้าร้อยคนห้าร้อยคนไปกดคนละ คนละสาม ห้าร้อยคนคนละสามห้าสี่สามสองหนึ่ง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 ได้ทุกกระปุกครับไปเร็ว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  บอกอีกครั้งว่าได้ทุกกระปุกขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม คนดูไปไหนหมด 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 ที่นั่นกี่โมงแล้วคนดูไปไหนหมด คนดูไปไหนหมดเร็วๆเดี๋ยวคนดูเข้ามาเยอะรีบไป รีบรีบรีบสั่งเร็ว เปิดไปปั๊บทุกกล่องต้องเจอจะเป็นแบงค์อะไรก็ว่ากันไปเสียแปดสิบแปดบาทเจอแบงค์หนึ่งใบอะแล้วน้ำพริก ปลาทูเปียกซึ่งแบบอร่อยที่สุดแล้วไม่มีสารกันบูดอะ เที่ยงแล้วเหรอโอเคเอาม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 า มาเร็วๆช่วยกันแชร์แล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ห้าสี่สามสองหนึ่งอู้ยช้าจังเลยเหลือสองกระปุกแล้วเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวคนมามุงเดี๋ยวโชคเราหายเดี๋ยวคนมามุงเร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวคนมามุงแล้วเดี๋ยวโชคเราหายแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่งเร็วทุกคน ห้าสี่สามสองหนึ่งใครกดตอนนี้ขอให้เปิดไปปั๊บเจอโห้งแบงค์นี้เลย จะเหน็บไว้งี้ทุกอันนะทุกคนนะเหน็บเอาไว้อย่างนี้ทุกอัน เฉพาะในไลฟ์ที่ซื้อกับผมที่เป็นไลฟ์สดเท่านั้น ไม่ซื้อหน้าตะกร้าไม่มี ซื้อกับคนอื่นก็จ่ายแปดสิบแปดบาทปกติ ไม่มีอะไรโอเค alright ไป ห้าสี่สามสองไปไปทางมีลุ้นครับไปทางมีลุ้นไปทางก็มีไปสั่งเร็ว ไปสั่งเร็ว เร็วเร็ว ไปสั่งเร็วเร็ว <laughs> ไปเร็วจะหมดแล้วหมดเวลาแล้ว เหลือสองกระปุกสุดท้ายแล้ว ใครจะซื้ออย่างอื่นลงไปข้างล่างเลยนะถ้าใครได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทกดทิ้งไปเลย นะฮะไปสั่งเพิ่มอีกสองกระปุกเป็นสามกระปุกแล้วส่งฟรีไปอย่าเสียค่าส่งนะ ห้าสี่สามสองหนึ่งไป <coughs> สั่งแล้วค่าชำระแล้วเยี่ยม คุณปิงลิชนะสั่งแล้วค่ะขอบคุณนะครับ คุณเปิ้ลไปอีกสองกระปุกไปแล้ว อยู่ๆเราก็ได้เงินนะไม่เอาเหรอแล้วได้ทุกคนด้วยไม่เอาจริงเหรอสินค้าก็ราคาปกติแปดสิบแปดก็ขายดีอยู่แล้ว ไม่เอาจริงเหรอ ไม่เอาจริงๆเหรอครับงงมาก งงมากสั่งแล้วสองชำระแล้วคุณหลิงคุณอารักษ์ท่านโอ ทานอุ่น สั่งแล้วสามกระปุกเปิ้ลครับอ่าเยี่ยมเยี่ยมขอให้คุณเปิ้ลได้เปิดไปปั๊บ โฮง อย่างนี้เลย ทุกคนได้มีแบงค์อยู่ในนี้หมดทุกกระปุกแบงค์อะไรไปอาหา มันจะอะไรแบบเวอร์ขนาดนี้แล้วไม่มีหรอก ทำให้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ พรุ่งนี้เป็นไม่มีแล้วนะแปดกระปุกเรียบร้อยคนเหงา อีกสองกระปุกว่ายังไงโอ้ยน่าให้มันครบๆกันไปมันได้เงินอยู่แล้วไงไม่เอาเหรอ เออ มันมีไม่มีฮาลาล number แต่ว่ามุสลิมกินได้ครับ ก็ซื้อกันกินแล้วเราไม่ได้ใส่อะไรที่ผิดหลัก เร็วทุกคนเหลือหนึ่งกระปุกสุดท้ายแล้วเร็วใครจะทันไหม อ่ะหนึ่งกระปุกสุดท้ายขอเป็นโห้งแบงค์พัน อ่ะใครทันขอเป็นโห้งแบงค์พันไป ใครทันขอเป็นโห้งแบงค์พันไป กดตะกร้าครับ ขนาดพะโล้ยังเป็นล้านสั่งแล้วไปทางห้ากระปุกขอบคุณครับอร่อยมากสี่กระปุกขอบคุณนะครับไปห้อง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 ไปเร็ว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 ซื้อแล้วค่ะ คุณเจี๊ยบ เพิ่มอีกสักสามกระปุกไหมทุกคนคนละสามกระปุกเพราะมันมีอายุได้ตั้ง หกเดือนและมีอย. และสูตรที่ผมคิดค้นร่วมกับป้าติ๋วซึ่งแบบเป็นเจ้าแม่น้ำพริกของประเทศไทยมันโคตรอร่อยและไม่ใส่สารกันบูด เร็ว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 ห้าสี่สามสองหนึ่งไป ไปอุ้ยไม่ไปเหรอหนึ่งกระปุกสุดท้ายไม่เอาเหรอ เอาไหมเอาไหมเร็วทุกคน ห้าสี่สามสองหนึ่งกดออเดอร์สุดท้ายครับ อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือได้เงิน ราคาก็เท่าเดิมและส่งฟรี ทุกกระปุกจะได้หมด แบงค์อะไรเท่านั้น ภาวนาขอให้เปิดไปแบงค์พันจบ แบงค์ห้าร้อยจบ ไป รีบไปกดครับ ใครยังไม่ได้กดไปกดครับห้าสี่สามสองหนึ่งครั้งสุดท้ายไป เร็วๆคนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้ายแล้วทุกคนคนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้ายแล้ว เร็วคนสุดท้ายแล้ว